FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ วันนี้ให้ชมพระปิดตาสำคัญนะครับ ซึ่งเป็นพระปิดตาเนื้อชินตะกั่วหรือเนื้อตะกั่วนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ พระปิดตาองค์นี้มีด้านหน้าต่อโค้ดอยู่หนึ่งจุดที่ FC มองเห็นเห็นไหมครับที่เป็นร่องนะครับ แล้วก็ผมพลิกไปด้านข้างเป็นแบบนี้นะครับ หมุนไปด้านหลังก็เป็นแบบนี้ครับ เป็นพระปิดตาที่ดูง่ายงดงาม คมชัดและเข้มขลังมากๆนะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมมากๆ ถ้าหาก FC ท่านใดสนใจจะเช่าบูชาให้รีบติดต่อนะครับ เพราะว่าพระปิดตาพิมพ์ทรงนี้มีอยู่องค์เดียวเท่านั้นนะครับ ที่ช่องของเรานะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ได้รับฟังคลิปวิดีโอแล้วก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ รวมถึง FC ที่เช่าบูชาพระเครื่องทุกรายการของช่องของเรานะครับ ขอ FC ประสบความสำเร็จมีความสุขมากๆนะครับสำหรับพระปิดตาองค์นี้นะครับผมจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้านหน้านะครับ มีตอกโค้ดอยู่ 1 จุดตรงร่องนะครับ เห็นไหมครับ พอผมพลิกไปด้านข้างเป็นแบบนี้นะครับพลิกไปด้านหลัง เป็นพระปิดตาที่มีความงดงามเป็นธรรมชาติดูง่ายนะครับ เห็นเนื้อตะกั่วอย่างชัดเจนนะครับ ขอบคุณครับ